สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้าใสก็จะมา รีวิวตะกร้าแบรนด์CHABARกันนะคะ ยาวไปถึงครอบครัวเลยนะคะ
มีสีอะไรบ้างคะ
มีสี
อ่ะยกมาดูยกมาให้ดูด้วยอ่ะยกมาดูทีละใบค่ะ
เขียว แก่ เขียวแก่ แล้วก็สีม่วง สีชมพู สีส้ม ขาว ดำแนวนี้ก็คือสีฟ้า แนวนี้ก็คือสีเขียว
ไหนคะดูแบรนด์ชบาเป็นยังไงมีตัวอะไรบ้าง
มีลูกดอกไม้แล้วก็ชบานะคะ
ชบา ว้าว สวยมากเลยค่ะ ไหนมีสีอะไรบ้างคะ
สีเขียวแล้วก็สีขาว แล้วอันนี้ก็สีเขียว แก่และก็สีเขียวอ่อนและก็สีขาว และสีครีม
เราใช้ประโยชน์ยังไงบ้าง เราจะถือไปไหนได้บ้างคะฟ้าใส
เราสามารถถือเครื่องคิดเลขไปได้นะคะ
ไหนไหน ว้าว มันว้าวมาก
นะคะ
ไหนคะ
ถ้าเราจะคิดเลขอะไรที่คิดไม่ออกก็หยิบขึ้นมา แล้วกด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 
ว้าว
อย่างเช่นหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองก็ได้แล้วนะคะ
ว้าว สุดยอดมากเลย ใบไหนคะสำหรับเหมาะกับสุภาพบุรุษใบไหนดีคะฟ้าใส สีอะไรสีเข้มๆไหม ไหนยกยกมาดู
นี่ค่ะสีเข้มๆเลยนะคะ
ว้าวไหนยกมาดูสิคะ ว้าว แบบนี้เราถือไปไหนได้บ้าง เข้าเซเว่นได้ไหม
ได้ไปตลาดก็ได้นะคะ เข้าห้างก็ได้
ซื้อเป็นของฝากได้ไหม
ได้
ราคาแพงไหมเอ่ย กี่บาทดี
สามสิบ
สามสิบ ว้าว อ๋อ ราคาเริ่มต้นที่สามสิบบาท ไม่แพงเลย ไหนยกดู อันนี้สีดำกับสีอะไรคะ
สี น้ำตาลเข้ม
Black and brown ว้าว
นี่นะคะก็เป็นสีม่วงแล้วก็สีม่วงอ่อน
ไหน
แล้วก็สีขาวนะคะ แล้วก็มีตาแมชบานสีน้ำตาลสวยมากเลยค่ะ
ว้าว ต่อไป
แล้วอันนี้ก็เป็นสีชมพูอ่อนสีชมพูเข้ม แล้วก็สีส้มแล้วก็สีขาวนะคะ
เหมาะกับสาวหวานมากเลย
ไปเที่ยว
ไปทะเล
ได้
ว้าว ต่อไป yellow yellow
สีเหลืองนะคะ
ว้าว สวยค่ะ อันนี้ก็ไม่แพงนะ เหมาะกับสาวๆ ใบใหญ่มากเลย
อันนี้ก็สีม่วงนะคะ
ต่อไป ค่ะ ว้าว สวยค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
ต่อไปสีอะไรดีคะ
สีเหลือง
ใบเล็กเนาะ
สีเหลืองกับสีขาวนะคะ
แบบนี้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะ แบบนี้หนึ่งร้อยบาท ว้าว สวยค่ะ ต่อไปสีอะไรดี
สีส้มกับสีเหลืองแล้วก็สีขาวนะคะ
โอ้
สวยมากเลยค่ะ
ว้าว สวยค่ะ โอ้แบรนด์ CHABAR มีเยอะเลยนะ มีหลายสีมากเลย
ยังไม่ถึงนั้นเลยนะคะ
ว้าว ยังไม่ถึงห้องครัวเลยเอาอีกไกลฮะ
อันนี้ก็เป็นสีเขียวเข้มแล้วก็สีเขียวอ่อนแล้วก็สีขาวนะคะ
อ๋อ สลับกัน สวยค่ะ ต่อไปค่ะ
นี่นะคะก็เป็นสีเหลืองดำนะคะ คล้ายๆกับอันนี้เลยนะคะ
อ๋อ ต่อไปค่ะ
อันนี้ก็เป็นสีไข่นะคะ
อ๋อ นี่ก็สวยค่ะ อุ้ยสวยทุกใบเลยค่ะ
ใบใหญ่มากเลยนะคะ
ว้าว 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 ถือไปเกี่ยวข้าวก็ได้นะเนี่ย ใช่ไหม
แล้วก็เก็บข้าวใส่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 นี้ก็ได้ แล้วก็แบกกลับบ้าน
โอเค ต่อไปสีอะไรคะ
สีชมพูกับดำนะคะ
อ๋อ จะเป็นสลับกันนะ
แล้วก็สีไข่กับสีน้ำตาลเข้มนะคะ
โอ้ สวยค่ะ หมดยัง
หมดแล้วค่ะ
อ่า ยังไงต่อ เชิญมาซื้อ
ชิญมาซื้ออุดหนุนร้านแบรนด์ CHABAR กันนะคะ
อยู่ที่ไหนคะ อำเภอ
อำเภอนิคมคำสร้อย
หรือจะมาซื้อที่คลินิกได้ไหมคะ
หรือว่าจะซื้อที่คลินิกก็ได้นะคะ
โอเคค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ที่ช่องหมอเก่ง Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย